พวกเราในที่นี้นะ หลายคน เรียกว่าตัวเองเป็นนักเรียน คำว่านักเรียนนี่ เป็นคำที่มีความหมายที่ดีนะ มันหมายถึงผู้ที่ ใฝ่รู้ใฝ่เรียน ในภาษาไทยเนี่ยมีคำว่านัก อยู่ข้างหน้า อยู่หลายคำนะ นักธุรกิจ นักแสดงนักร้อง นักสถิติ นักการเงินนักการธนาคารนักประวัติศาสตร์นักโบราณคดี นักวิทยาศาสตร์ ส่วนใหญ่ คำที่มี นักอยู่ข้างหน้านี่ ก็หมายถึง มีนัยยะหมายถึง ผู้เชี่ยวชาญหรือคนเก่ง ในด้านนั้น อย่างเช่นนักประวัติศาสตร์นักร้องเนี่ยก็หมายถึงคนที่เก่ง ในเรื่องประวัติศาสตร์ในเรื่องการร้องเพลง นักการเงิน ก็เก่งเชี่ยวชาญด้านการเงินนักธุรกิจก็เก่งด้านธุรกิจ มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านนั้น ซึ่งหลายคนก็ อยากจะเป็นนักอย่างโน้นนักอย่างนี้นะ แต่มีนักอย่างหนึ่งที่คนไม่ค่อยอยากเป็นนะคือนักเรียนนะ เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่ามัน ยังไม่เก่ง แต่จริงคำว่านักเรียนนี่เป็นคำที่มีความหมายที่ดีมากเลย เวลาเราเรียกตัวเองว่าเราเป็นนักเรียนนี่มันหมายถึงมันมีนัยยะเหมือนมีนัยยะถึงความ อ่อนน้อมถ่อมตนว่าเรายัง ต้องเรียนรู้อีกเยอะ เราไม่ได้เป็นคนเก่งอย่างนักวิทยาศาสตร์นักธุรกิจ นักการเงินนักการธนาคาร อันนั้นนี่เขาเก่งแล้วนะนักแสดงนักกีฬานักร้องอันนี้เขาเก่ง ใครๆก็อยากจะเป็นนักนี้นักนั้นนะแต่ว่านักเรียนไม่ค่อย อยากจะเป็นเท่าไหร่ ทั้งที่มันเป็นคำที่มีความหมายดีมาก มันหมายถึงผู้ใฝ่เรียนใฝ่รู้ มันหมายถึง ความอ่อนน้อมถ่อมตนว่าเรายัง มีอะไรที่ยังไม่ได้รู้อีกเยอะ ในความเห็น นะของหลวงพ่อนี่นะนักเรียนเนี่ยดีที่สุดแล้ว นะดีกว่านักอื่นๆทั้งหมด นะเพราะว่า มันแปลว่าเรายัง ต้องเรียนรู้อีกเยอะ มันเป็นการยอมรับอยู่ในทีว่าโอ้สิ่งที่เรายังไม่รู้นี่มีมากมาย พอคิดแบบนี้แหละนะมันทำให้เราเนี่ยใฝ่รู้อยู่เสมอ มันทำให้เรา อยากจะเรียนรู้ และเมื่อเราคิดอยากจะเรียนรู้เนี่ยเราก็จะพบต่อไปว่าโอ้ นอกจากมันมีอะไรให้เรียนรู้เยอะแล้วเนี่ยเราสามารถจะเรียนรู้จากทุกสิ่งทุกอย่างได้ ถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยนะเขาจะไม่เพียงแต่หาความรู้จากตำรับตำราหรือจากหนังสือ แต่เขายัง ปรารถนาที่จะเรียนรู้จาก สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเขา เรียนรู้จากแมลง เรียนรู้จาก นก เรียนรู้จากดินเรียนรู้จากท้องฟ้าเรียนรู้จาก แม่น้ำลำห้วย เรียนรู้จากป่า เรียนรู้จาก สิงสารสัตว์มากมายรวมทั้งเรียนรู้จากผู้คนที่อยู่รอบข้าง หรือที่อยู่ไกลออกไป เรียนรู้จากคนแก่ เรียนรู้จาก คนงาน เรียนรู้จากแม่ค้า ที่อยู่ในซอย อันนี้เป็นวิสัยของ นักเรียนนะ รวมทั้งเรียนรู้จากชีวิต ทั้งของตัวและของ ผู้อื่นด้วย รวมทั้งเรียนรู้จากตัวเองนะ อันนี้เป็นวิสัยของนักเรียนนะ ผู้ใฝ่เรียนผู้ใฝ่รู้นะ ที่จริงในทางพุทธศาสนาเนี่ย ตราบใดที่ยังไม่ใช่เป็นพระอรหันต์เนี่ยก็ ล้วนแต่เป็น นักเรียนทั้งนั้นแหละ ท่านใช้คำว่าเสขบุคคล ถ้ายังไม่ใช่พระอรหันต์นะ ก็ถือว่าเป็นเสขบุคคลทั้งนั้นเสขะก็คือสิกขา หรือศึกษานั่นเอง หมายความว่าบุคคลที่ยังต้องศึกษาอยู่ ยังต้องเรียนอยู่ ถ้ายังไม่ใช่พระอรหันต์ ยังไม่ได้ตรัสรู้ ก็แปลว่ายัง ต้องเรียนต้องรู้ ต้องศึกษา เสขบุคคล ถ้าจะแปลง่ายๆคือนักศึกษาก็ได้ นักศึกษาแต่เวลาพูดถึงนักศึกษาเราก็ไปนึกถึงมหาวิทยาลัย ซึ่งมันยังแคบอยู่ ชีวิตของ เราทุกคนเนี่ยคือชีวิตของการศึกษา จุดมุ่งหมายก็คือ ถ้าเป็นพุทธศาสนานะคือ การรู้แจ้งในสัจธรรม เพราะว่า มันจะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ ฉะนั้นตราบใดที่ยัง ไม่รู้แจ้งในสัจธรรมก็ต้อง ใฝ่เรียนใฝ่รู้ใฝ่ศึกษา คำว่าไตรสิกขาเนี่ยนะหรือสิกขาสามเนี่ยก็คือ การศึกษาแต่ศึกษาในที่นี้ไม่ได้ศึกษา ด้วย การใช้ความคิด หรือการอ่านจากตำรับตำราเท่านั้นแต่หมายถึงการ ปฏิบัติด้วยเรียนรู้จากการปฏิบัติ แต่นี้คำว่าศึกษานี่เรา มักจะหมายถึงการอ่านตำรับตำราอ่านหนังสือเข้าห้องสมุด แต่ที่จริงมันยังหมายถึงการปฏิบัติด้วย อย่างที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็ ศึกษาผ่านการปฏิบัติคือการทดลอง พวกเราเรียนวิทยาศาสตร์มาเนี่ยเราก็ คง ผ่านการทดลองมาแล้ว เราจะมีความรู้ ในวิทยาศาสตร์ใน เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับวัตถุสิ่งของธรรมชาติก็เพราะเรามีการ ทดลอง ในการทดลองนี่ก็คือการปฏิบัติ และเป็นการปฏิบัติเพื่ออะไรเพื่อได้เรียนรู้ เราสามารถจะเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติ ผ่านการทดลอง หรือผ่านการลองผิดลองถูก และเพราะเหตุนี้แหละนะการปฏิบัตินี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาของการเรียนรู้ ด้วย บางทีชาวบ้านเนี่ย เขาไม่เคยเข้าโรงเรียนไม่เคยเข้ามหาวิทยาลัย อ่านหนังสือไม่ออกด้วยซ้ำ แต่เขาก็ เป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน และใฝ่ศึกษา พอเขาศึกษาเขาได้รู้จักชีวิตนะ ชีวิตของเขาเองแล้วก็ชีวิตของคนอื่นรวมทั้งจากสิ่งรอบข้าง จากแม่น้ำลำห้วยจาก ต้นไม้ จากสิงสารสัตว์เพราะว่าความรู้มันอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่าง นะความรู้ไม่ได้อยู่ในตำรา เราสามารถเรียนรู้ จากสิ่งรอบตัวเพราะความรู้มันอยู่ในเสาต้นนี้ มันอยู่ ในพื้นกระดาน มันอยู่ นะ กับมดกับแมลง เราสามารถเจอเรียนรู้อะไรได้เยอะนะจากเสาแต่ละเสา หรือเสาแต่ละต้น จากไม้กระดานแต่ละแผ่นจากต้นไม้ แต่ละต้นแต่ละชนิด แล้วก็ศึกษาจากตัวเองด้วย ตราบใดที่ยังไม่ตรัสรู้นะก็ต้องศึกษากันเรื่อยไป มีพุทธภาษิตหนึ่งบอกว่าเนี่ย ผู้ที่ตื่นอยู่เสมอ ศึกษาทั้งกลางวันและกลางคืน อาสวะของผู้นั้นย่อมตั้งอยู่ไม่ได้นะอาสวะนี่แปลว่ากิเลส อันนี้เป็นภาษิตที่พระเจ้าตรัสกับหญิงแก่คนหนึ่งนะ เป็นทาสีหรือว่านางทาสสมัยก่อนนี่มีทาสนะนางชื่อปุณณทาสี แล้วก็ เป็นคนไม่มี เป็นคนที่อ่านหนังสือไม่ออก แต่ว่าเป็นผู้ที่ขยัน แล้วก็เป็นผู้ที่ ใฝ่รู้ แล้วก็หมั่นศึกษาหมั่นปฏิบัติ รู้จักฝึกตน ได้มาเจอพระพุทธเจ้าสนทนากัน ที่จริงนางตอนนั้นไม่มีอะไรติดมือเลยนะนอกจาก ข้าวเหนียว ไม่ใช่ข้าวเหนียวเป็นข้าวปั้นที่เผาไฟก็เรียกข้าวจี่ เก็บไว้ว่าจะไปกิน ที่บ้านนะแต่ว่าเจอพระพุทธเจ้ากลางทางก็เลยถวาย เป็นสิ่งเดียวที่มีอยู่ทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ย แล้วก็ทีแรกก็ไม่แน่ใจพระพุทธเจ้านี่จะฉันไหม พระเจ้ารู้ก็เลยฉันให้ดูเลยนะ กลางทางเลย นางก็ปลาบปลื้ม แล้วพระเจ้าก็ตรัสนะกับนางว่าเนี่ย นะผู้ที่ตื่นอยู่เสมอ หมั่นศึกษาทั้งกลางวันและกลางคืนนะอาสวะของผู้นั้นย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ พอได้ฟังธรรมนี่นางก็เป็นพระโสดาบันเลย โสดาบันนี่ก็ยังไม่ถึงกับเป็นพระอรหันต์นะแต่ว่าก็ เรียกว่า ก้าวหน้านะ มีความก้าวหน้าในการเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับความจริง คนเรานี่เป็น ถ้าเราเป็นนักเรียนนะ ไม่สำคัญตนว่าเราเป็น นักวิทยาศาสตร์นักธุรกิจ นักโบราณคดี นักประวัติศาสตร์ซึ่งล้วนแต่หมายถึงความเชี่ยวชาญแต่เราสำคัญตนหรือคิดว่าเราเป็นนักเรียน เราก็จะเป็นผู้ที่ใฝ่รู้อยู่เสมอถ้าเราคิดว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นนักนั่นนักนี่นี่เราก็คิดว่าเราเก่งแล้ว ไม่ต้องเรียนรู้ต่อไปแล้ว แต่ถ้าเราคิดอยู่เสมอว่าเราเป็นนักเรียนนะแม้ว่า จะจบได้ปริญญาหลายใบเราก็ยังเป็นนักเรียนอยู่ เพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เราไม่รู้นี่มีเยอะกว่าสิ่งที่เรารู้ คนที่ใฝ่รู้จริงๆก็จะพบว่าสิ่งที่เราไม่รู้นี่มันเยอะกว่าสิ่งที่เรารู้นะ ไอ้ที่เรารู้เนี่ย มันยังนิดเดียวเพราะนั้นเนี่ย เราก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆและการที่เราจะเรียนรู้ได้ก็ต้องรู้จักตั้งคำถามนะ นักเรียนที่ดีเนี่ยต้องเป็นคนที่ฉลาดในการตั้งคำถาม บางอย่างเนี่ย คนอื่นเขาไม่ถามนะแต่ว่า นักเรียนที่ดีเขาจะถาม และนี่แหละทำให้คนเราเป็นบัณฑิตได้ มีเรื่องเล่าว่า สมัยพุทธกาลเนี่ยมีสามเณรคนหนึ่งนะ ชื่อสามเณรสุข เป็นลูกศิษย์ พระสารีบุตร วันหนึ่งก็เดินตามพระสารีบุตรไปบิณฑบาต ระหว่างทางก็เห็น ชาวนานี่กำลังทำนาอยู่ แล้วก็มีการทดน้ำเข้านา นะทดน้ำเข้านาเรียกว่าไขน้ำเข้านา สามเณรสุขเห็น ก็สะดุดใจ นะคนอื่นเดิน เห็นก็เฉยๆนะแต่ว่าสามเณรสุขเห็นแล้วสะดุดใจ เดินต่อไปอีกนิดเข้าไปในหมู่บ้านก็เห็น ช่างธนูนะกำลังดัดลูกธนูอยู่ สามเณรสุขเห็นก็สะดุดใจอีกเหมือนกัน ซึ่งคนส่วนใหญ่เห็นแล้วก็เดินผ่านไป เดินต่อไปอีกหน่อยก็เห็น นะช่างไม้นะ กำลังดัดไม้ สามเณรสุขก็ สะดุดใจขึ้นมา เห็นทั้งสามอย่างเนี่ยก็ เกิดคำถามขึ้นมาในใจว่า น้ำเนี่ยมันไม่มีชีวิต คนเราก็สามารถจะ ดัดแปลงเอามาใช้เป็นประโยชน์ได้ ลูกธนูนี่ มันไม่มีชีวิตนะคนเราก็สามารถจะดัด นะ ให้มันมีประโยชน์นะคันธนูนะ สามารถจะดัดคันธนูให้มีประโยชน์ได้ ไม้ที่ไม่มีชีวิตเนี่ยก็ ช่างไม้หรือคนเราก็สามารถจะ ดัดแปลงให้มาเป็นประโยชน์เป็นโต๊ะเป็นตั่งได้ แล้วคนเรามีจิตมีใจเนี่ย นะทำไมจะดัดทำไมจะฝึก นะให้มีประโยชน์นะหรือว่า ถึงขั้นเรียกว่า พ้นทุกข์ไม่ได้ สามเณรสุขคิดต่อไปว่า ชาวนาก็ดีช่างธนูก็ดีช่างไม้ก็ดีเขา ดัดแปลงสิ่งต่างๆรอบตัวให้มีประโยชน์ แล้วเราล่ะ หน้าที่ของเราคืออะไร ก็ได้คำตอบว่า หน้าที่ของเราคือการฝึกตน ได้คำตอบนี้นะว่าเนี่ย คนอื่นเขาดัดแปลง นะสิ่งภายนอก นะส่วนเรานะเป็นสามเณร สิ่งที่เราควรดัดแปลงคือการดัดแปลงตัวเองดัดแปลงหรือว่าฝึกฝน จิตใจของตน ก็เลย นะกลับไปที่วัดนะ แล้วก็ทำความเพียรเลย นั่งสมาธิ สุดท้ายก็ได้บรรลุธรรมนะเป็นพระอรหันต์เลย ก็เลยเป็นที่มาของพุทธภาษิตนะหรือคาถา นะที่พระเจ้าตรัสเพราะว่า ตอนที่ สามเณรสุขบรรลุธรรมนี่ พระเจ้าก็ ประทับอยู่ใกล้ๆพระองค์ก็ตรัสว่าเนี่ย เป็นภาษิตว่าชาวนาขายน้ำเข้านา ช่างธนูก็ดัดคันธนู ส่วนช่างไม้นะก็ ตัดไม้ แล้วก็ตบท้ายว่าบัณฑิตย่อมฝึกตน คนอาชีพอื่นๆนักโน่นนักนี่นะเขา ดัดแปลงวัตถุสิ่งของ ให้มีประโยชน์ ส่วนบัณฑิตนี่ฝึกตน อันนี้ก็ เป็นคาถาที่พระเจ้า ตรัสจากเรื่องราวสรุปจากเรื่องราวของสามเณรสุข สามเณรสุขนี่เป็นผู้ที่ รู้จักคิดนะ สิ่งที่เห็นอยู่รอบตัวธรรมดาธรรมดานี่ก็ ไม่ปล่อยให้ผ่านเลยเปล่าแต่ว่ารู้จักตั้งคำถาม จนได้ข้อสรุปว่า เรานี่ต้องฝึกตนใครๆเขาก็ทำประโยชน์ โดยการดัดแปลงสิ่งภายนอกดัดแปลงวัตถุไม่มีชีวิตจิตใจส่วนเรา ถ้าจะทำตัวให้มีประโยชน์ก็ต้องฝึกตน อันนี้เป็นเพราะรู้จักตั้งคำถามก็เลยได้ข้อคิดได้ข้อสรุป นะซึ่ง เป็นเรื่องการเรียนรู้ตัวเอง ไม่ได้เรียนรู้สิ่งอื่น พระพุทธเจ้าของเรานี่ก็เป็นผู้ ฉลาดนะ ในการตั้งคำถาม เจ้าชายสิทธัตถะนี่จะไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าเลยนะถ้าว่าไม่รู้จักตั้งคำถาม อย่างที่เราทราบนะก็คือ พระองค์เนี่ย ตั้งแต่เล็กจนโตก็อยู่แต่ในปราสาทสามฤดู เจอแต่ผู้คนที่มีความสุขสำราญ ไม่เคยเจอคนแก่ไม่เคยเจอคนเจ็บไม่เจอคนป่วยจนกระทั่งออกมาจาก พระราชวัง ได้ไปเจอ ชีวิตจริงของผู้คน เห็นคนแก่ เป็นครั้งแรก เห็นคนเจ็บ แล้วก็เห็นคนตาย แล้วเกิดคำถามขึ้นมาว่าเอ๊ะ คนเรานี่ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายกันทุกคนหรือเปล่า ได้คำตอบว่าใช่ เกิดคำถามต่อไปว่าเราจะ เอาชนะความ แก่ความเจ็บความตายรวมทั้งความเกิดได้อย่างไรเพราะถ้าเกิดเราก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เราจะสามารถเอาชนะได้ไหม เราก็ได้คำตอบนะ ว่าได้เมื่อเห็น นักบวชนะ ในลำดับต่อมา เห็นนักบวชก็เลยเกิดความ มุ่งมั่นเกิดความตั้งใจว่านะเราจะ ออกบวชนะเพื่อเอาชนะความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย สุดท้ายก็ออกบวชจริงๆอย่างที่ตั้งใจ ออกบวชแล้วก็ยังศึกษาเรียนรู้นะ เรียนรู้จากตัวเองทดลองสารพัด ทดลองด้วยการ ทำทุกรกิริยา ด้วยการทรมานตน นอนบน บนหนาม ฝังตัวอยู่ในดิน กินข้าว น้อยลงไปน้อยลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งกินแค่เม็ดเดียว ทดลองแล้วทดลองอีกก็ ยังไม่พ้นทุกข์ก็เลยได้ข้อสรุปว่าการทรมานตนนี้ไม่ใช่หนทางแห่งการพ้นทุกข์อันนี้ก็เรียกว่าพระองค์เป็นนักเรียนนะ นักเรียนเรียนรู้ ด้วยการเอาตัวเองเข้าแลกเลย ลองผิดลองถูกงั้นถ้าเราศึกษานะจากจริยวัตรของพระพุทธเจ้านี่ก็จะเห็นว่าพระองค์นี้เป็นนักเรียนนะ เป็นนักศึกษา เป็นนักทดลอง เป็นผู้ใฝ่รู้นะ งั้นถ้าเรา เอาจิตวิญญาณนะของ พระพุทธเจ้าหรือสามเณรสุขนี่นะมาน้อมใส่ใจเรานะโอ้เราจะ เป็นนักเรียน ที่มีความสุขนะ แล้วก็จะเรียนรู้ อะไรต่ออะไรมากมายโดยเฉพาะเรียนรู้เรื่องตัวเองซึ่งอย่างที่บอกนะ เราจะเป็นนักเรียนได้เราก็ต้องรู้จักตั้งคำถาม ที่จริงเราต้องควรจะถามคำถามพื้นฐานเลยนะ เป็นนักเรียนแล้วเนี่ยนะถ้าไม่ถามคำถามนี้นี่ก็ ยังเรียกว่า ยังเป็นนักเรียนที่ดีไม่ได้ก็คือเรียนไปทำไม เรียนไปทำไม ลองหาคำตอบดูซิว่าเราเรียนไปทำไม สมัยก่อนหลวงพ่อนี่ก็ไม่เคยถามนะ มันเหมือนกับมันมีคำตอบอยู่แล้วว่า เราเรียนเพื่อให้ได้คะแนนดีๆ เรียนเพื่อให้ได้คะแนนดีๆ แล้วพอคิดแบบนี้มันมีความทุกข์นะความทุกข์เพราะว่า เวลา เข้าห้องสอบเนี่ยมันก็กลัวว่าจะได้คะแนนไม่ดี วันประกาศผลสอบ สมัยก่อนนี่ประกาศผลสอบใน ห้องประชุมนะ นักเรียนทุกชั้นเลยทุกห้องเนี่ยต้องมาเข้าห้องประชุม แล้วก็ประกาศผลสอบไปทีละห้องทีละห้องทีละชั้นทีละชั้น นักเรียนที่สอบได้ก็ต้องมา ยืนอยู่หน้าห้องมาหน้าห้องประชุม ถ้าพวกสอบตกก็แยกไปอยู่อีกส่วนหนึ่งเป็นที่อับอายขายหน้า คนได้ที่หนึ่งก็ยิ้มแป้นนะ เพราะว่าคนทั้งห้องประชุมก็เห็นได้ที่หนึ่ง นะความทุกข์ของนักเรียนคือกลัวจะได้คะแนนไม่ดีนะจนกระทั่งอายุ13 14เนี่ยมันเริ่มทำเกิดเริ่มตั้งคำถามว่าเราเรียนไปทำไม แล้วก็ไม่พอใจคำตอบนะว่าเรียนเอาคะแนนนี่ไม่ใช่เราเรียนก็เพื่อเราจะได้มีความรู้ นะนี่ได้คำตอบ เรียนเพื่อเอาความรู้ ไม่ใช่เพื่อเอาคะแนนเพราะพอได้คำตอบนี้นะมันรู้สึก ว่าเหมือนกับชีวิตได้เปลี่ยนเลยนะแต่ก่อนนี่เรียนอย่างมีความทุกข์นะเพราะมันคิดแต่จะให้ได้คะแนนสูงๆ พอได้คะแนนไม่ดีก็ทุกข์ แต่ว่าพอเราเรียนเอาความรู้นะโอ้เรียนอย่างมีความสุขเพราะไม่สนใจแล้วคะแนนเป็นเรื่องไม่สำคัญสำคัญแต่ไม่มากไม่มากเหมือนเมื่อก่อน สมัยนี้ก็คือเรียนเอาเกรดนะ ถ้าเรียนเอาเกรดนี่มันจะเรียนด้วยความทุกข์แต่ถ้าเรียนเอาความรู้นี่จะมีความสุข แล้วตอนหลังนี่ก็ไม่ได้เรียนจากหนังสือหรือตำราเรียนนะ ไปเรียนจากหนังสือในห้องสมุด มีความสุขที่ได้เข้าห้องสมุดมีความสุขที่ได้ค้นคว้า มีความสุขที่ได้ทำกิจกรรม มีการทำกิจกรรมวิทยาศาสตร์ กิจกรรมพวกนี้มันไม่ได้คะแนนนะ แต่ว่า เรามีความสุขนะเพราะได้ความรู้ ได้เรียนรู้เยอะเลยนะ ทำกิจกรรมนั่นกิจกรรมนี่ได้ความรู้ถึงแม้จะไม่ได้คะแนน มันก็ได้พัฒนาตนด้วยได้ฝึกทักษะด้วย ตั้งแต่นั้นมานี่ มีความสุขที่ไปโรงเรียนตื่นเช้าขึ้นมา ตี 5นี่ก็เอาหนังสือมาอ่านแล้วหนังสือเรียนเอามาอ่านล่วงหน้า เตรียมตัวก่อนที่ครูจะสอนเพราะฉะนั้นเนี่ยวิชาที่เรียนในโรงเรียนเนี่ยในห้องเรียนเนี่ยก่อนที่ครูจะสอนนี่เราก็ พอจะรู้บ้างแล้วเพราะเราอ่านล่วงหน้ามาก่อน ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์อ่านล่วงหน้ามาก่อนแล้วตอนเช้า พอครูมา บรรยายเราก็ตามได้ แต่สมัยนั้นยังไม่ค่อยตั้งคำถามเท่าไหร่ยังตั้งคำถามไม่เก่งแต่แค่ถามคำถามเดียวว่าเราเรียนไปทำไมนี่ก็ช่วยได้เยอะแล้วเพราะมันทำให้ ชีวิตการเรียนเปลี่ยนไปเลย จากคนที่เครียด เพราะกลัวว่าสอบจะได้คะแนนไม่ดีกลายเป็น คนที่ไม่ค่อย ทุกข์กับการสอบไม่ค่อยเครียดกับการเรียนเท่าไหร่เพราะว่ามันสนุก ได้ความรู้ แล้วตอนหลังก็ ถามตัวว่าเอาความรู้ไปทำไมอ่ะ มันก็ได้คำตอบความรู้เพื่อไป ไม่ใช่แค่ประกอบอาชีพนะแต่เพื่อไปช่วยเหลือประเทศชาติด้วย มันก็ได้ มีจุดมุ่งหมายที่ไกลขึ้นเรื่อยๆไม่ได้เรียนเพื่อตัวเองแต่เรียนเพื่อ ช่วยเหลือประเทศชาตินะตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรมากคิดถึงแต่ประเทศชาติไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไร มากไปกว่า เพราะที่จริงมันต้องคิดไปถึงเรื่องช่วยโลกเลยนะ ไม่ใช่แค่ช่วยประเทศชาติช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วย ช่วยสรรพสัตว์ แต่ตอนนั้นยังเด็กก็คิดได้แค่ประเทศชาติแต่ก็ยังดีที่มันคิดเกินไปกว่าตัวเองนะไม่ได้คิดเพื่อ จะได้มีชีวิตที่ร่ำรวยเจริญก้าวหน้าแต่ว่าช่วยประเทศชาติมันก็ทำให้มีจุดหมายในการเรียน การเรียนกลายเป็นความสนุกขึ้นมา แล้วต่อไปเราก็เรียนได้อีกต่างเลยเพราะว่ามันมีอะไรที่ให้เรียนได้เยอะแล้วก็เรียนได้มากมายไม่ใช่จากหนังสือจากตำราเรียนจากชีวิตเรียนจากประสบการณ์ เพราะว่าชีวิตประสบการณ์เราก็มีอะไรให้เรียนรู้ได้เยอะมันเป็นวัตถุดิบที่มากมาย เคยไปทำกิจกรรมวิทยาศาสตร์ และมีปัญหาตอนนั้นไปทำ เครื่องต้มน้ำร้อนด้วยแสงอาทิตย์นะตอนอยู่มศ.2 กิจกรรมวิทยาศาสตร์สมัยนั้นเรื่อง การใช้พลังงานแสงอาทิตย์มันไม่ใช่เป็นที่นิยมเท่าไหร่นะเรื่องโซลาร์เซลล์ solar power นี่คนยังไม่ค่อยสนใจแต่ว่าเราก็ อยากจะทำกิจกรรมโครงงาน ต้มน้ำร้อนด้วยแสงอาทิตย์ ทำเสร็จเรียบร้อย บอกว่า น้ำมันไม่ไหล <laughs> แก้ต้องหาวิธีแก้ได้ความรู้เยอะเลยว่าทำยังไงจะให้น้ำนี่ มันเคลื่อนไปตามท่อ ท่อทองแดงเนี่ย ซึ่งกำลังรับแสงอาทิตย์อยู่ มีปัญหาเยอะแยะเลย แต่ก็ได้ความรู้ ทำให้เราสามารถจะแก้ปัญหาได้สำเร็จแก้สำเร็จก็ได้ความรู้อีก นะ ก็กลายเป็นความภาคภูมิใจนะเพราะว่า พอเราแก้ปัญหาเสร็จนะมันก็เป็นที่สนใจของผู้คนจนทั้งได้รางวัล ระหว่างโรงเรียนเนี่ย มันก็เป็นความภาคภูมิใจนะแต่รางวัลก็ไม่สำคัญเท่ากับความรู้ที่เราได้ ทำให้เกิดความสนใจอยากจะเรียนรู้เรื่องแสงอาทิตย์เรียนรู้เรื่อง วิชาเกี่ยวกับแสงเนี่ยที่ฝรั่งเรียก optics เนี่ย ศึกษาไปศึกษาไปอ้าว ก็ไปเจอ การค้นคว้าของไอน์สไตน์ที่อาศัยที่เรียนรู้เกี่ยวกับแสง นะเกิดความสนใจเรื่องทฤษฎีสัมพัทธภาพขึ้นมาไปคราวนี้ไปยาวเลยนะทั้งที่ยังอยู่มัธยมเนี่ย แต่ว่าสนใจเรื่อง ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์แล้ว ไม่ค่อยรู้เรื่องนะแต่ว่ามันเกิดความสนใจ จากการ เริ่มต้นเล็กๆน้อยๆมันก็ไปยาว ก็มีความสุขนะที่ได้เรียนรู้ นั้นเป็นอะไรเนี่ยมันก็ไม่ดีเท่ากับเป็นนักเรียนนะเพราะว่า มันทำให้เราใฝ่รู้เรียนรู้อยู่เสมออย่าไปรู้สึกด้อยนะว่าเราเป็นนักเรียนไม่ใช่นักศึกษาที่จริงนักเรียนนี่เราควรจะเป็นทั้งชีวิตเลย โดยเฉพาะตราบใดที่ยังไม่ใช่อรหันต์นี่ก็ต้องเป็นนักเรียนเรื่อยไป